นะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของเครื่องมือในการเขียนโปรแกรม kodu นะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้เครื่องมือเบื้องต้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะกด New นะครับขึ้นมาซึ่งมันจะมีให้เราเลือกอยู่3ประเภทนะครับผมจะเลือกตัวแรกก่อนนะครับจะเป็นพื้นที่เปล่า ทีนี้พอเราเห็นนะครับมันจะมีกรอบพื้นที่มาให้นะครับก็อยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเลือกเมนูข้างล่างนะครับที่เป็นรูปมือ นะครับรูปมือนี้จะมีกรอบสีเหลืองเกิดขึ้นนะครับก็คือไว้จับนะครับไอ้ที่เราวาด แมทของเรานะครับต่อมาก็คือเป็นคำอธิบายตัวรูปมือนะครับที่อยู่มุมบนด้านซ้ายนะครับว่าสามารถ กดอะไรได้บ้างนะครับมันจะมีคำอธิบายอยู่ นะครับในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของแท่งหลอดนะครับฝั่งที่อยู่ด้านขวานะครับถ้าหลอดตัวนี้เต็มเป็นสีแดงนะครับเราไม่สามารถที่จะสร้างหรือเขียนโปรแกรมต่อได้นะครับเพราะว่าเนื้อที่มันเต็มนะครับเราก็ต้อง ทำให้อยู่ในขอบเขตของมันนะครับ นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะกดที่รูปมือก่อนนะครับก็ดูคำอธิบายก่อนถ้าคลิกซ้ายนะครับก็เป็นการ กดนะครับกดในเรื่องของฐานของวัตถุที่เราจะเลื่อนนะครับมันจะเลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาแต่ถ้าเราคลิกขวานะครับเป็นการหมุนนะครับมันจะอยู่ในวงกลมเมื่อกี้นะครับอยู่ในเหมือนกับในลูกบอลนะครับอันนี้เราจะซูมเข้าซูมออกได้ตัวkoduนะครับก็คือตัววัตถุนะครับเวลาเราคลิกเข้าไปแล้วมาคลิกขวาในพื้นที่มันจะมีตัวละครให้เราเลือกนะครับและคำอธิบายวัตถุนะครับแต่ละอันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันถ้าตัวไหนที่เป็นรูปปากก็สามารถกินแอปเปิลได้ตัวนี้มันไม่มีนะครับตัวที่เราเห็นก็คือตัว รูปรถนะครับมันจะยิงเลเซอร์ได้ แอปเปิลนะครับแล้วก็เขียนได้ถ้ามีสามเหลี่ยมแยกออกไปนะครับมันก็จะมีวัตถุเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจะเป็นวัตถุ อันนี้ผมอยู่ในหมวดของก้อนหินนะครับวัตถุนะครับก็คือถ้าเป็นรูปน้ำแข็งนี้นะครับน้ำแข็งตัวนี้มันสามารถที่จะลอยน้ำได้นะครับก็คือตามวัตถุของจริงที่เราเห็นถ้าก้อนหินก็จมน้ำหลักการมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับในเรื่องของกฎเกณฑ์ของวัตถุนะครับวัตถุแต่ละอันก็มีความสามารถไม่เหมือนกันสิ่งพวกนี้ที่ผมชี้ให้เห็นก็คือวัตถุที่อยู่ในน้ำนะครับใบบัวก็จะอยู่ลอยอยู่ในน้ำนะครับเหนือผิวน้ำเราสามารถปรับแต่งได้นะครับท่อก็เหมือนกันสามารถจะเอาเป็นบล็อกมาต่อกันนะครับต้นไม้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4รูปแบบนะครับ นะครับในส่วนของวัตถุอื่นนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ให้ตรงกับ สถานการณ์เกมของเรานะครับ วัตถุที่อยู่ในน้ำลอยบนน้ำนะครับวัตถุที่อยู่บนบกนะครับ นะครับทีนี้เรามาเริ่มสร้างนะครับทีนี้ผมเลือกตัว kodu ขึ้นมาก่อนนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัวพื้นฐานของมัน นะครับในการปรับแต่งของตัว kodu นะครับเราคลิกเข้าไปในแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับจะมีปุ่มเลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวานะครับก็คือเป็นการเลือกสีนะครับเราสามารถเลื่อนไปด้านขวานะครับเลือกเฉดสีที่เราต้องการ นะครับสำหรับตัวละครแรกของเราถ้าเลื่อนขึ้นบนนะครับหรือ ข้างล่างนะครับมันจะสามารถหมุนไปตามทิศที่เราต้องการนะครับหรือทิศที่เราต้องการให้มันเริ่มเกมไปฝั่งไหน ต่อมานะครับในการหันแบบละเอียดนะครับก็คลิกตามผมเลยอันนี้สามารถที่จะปรับองศาได้ นะครับในการหมุนองศาคือหมายความว่าเราสามารถที่จะหมุนประมาณ30องศาหรือ45องศาได้นะครับทีนี้ต่อมานะครับในเรื่องของขนาดนะครับก็คือไซส์นะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะอยู่ที่ 4.0 นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 0.2 นะครับของตัวละคร นะครับอันนี้คือความสูงจากพื้นนะครับมันจะมีเส้นสีดำนะครับถ้าเราต้องการนะครับให้มันติดพื้นก็คลิกขวาแล้วก็เลือกนะครับแล้วก็เลือกปรับขนาด นะครับต่อมาก็คือผมจะระบายสีนะครับหรือสร้าง แผนที่นะครับก็คือผมจะเลือกที่หัวแปรงนะครับเวลาเราเลือกหัวแปรงมันจะมีกรอบสีเหลืองเกิดขึ้นนะครับครอบให้สังเกตตัวนี้ดีๆนะครับ นะครับ ผมก็จะเลือกบล็อกสีนะครับมันจะเป็นเหมือนกับลูกสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับลูกบาศก์นะครับแต่ในลูกบาศก์เนี่ยจะมีหมายเลขนะครับเวลาเราเขียนโปรแกรมแล้วก็จำหมายเลขนะครับเวลาเราสร้างแมทนะครับเวลาเราได้สีที่เราต้องการนะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายแล้วทำการระบายนะครับ ผมจะทำการเลือกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายระบายนะครับคำอธิบายจะอยู่ด้านซ้ายนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าคลิกขวาก็คือการลบนะครับคลิกซ้ายก็คือเป็นการระบาย นะครับ ในเรื่องของลักษณะการระบายพวกนี้นะครับ ให้สังเกตในเรื่องของตัวแท่งที่เป็นรูปหลอดนะครับ มันจะมีเริ่มมีสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนลักษณะของหัวแปรงได้นะครับ มันจะอยู่ด้าน ขวาอีกนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีลักษณะนี้จะทำตามเหมือนกับที่รูปมันบอกนะครับ อันนี้ผมลองเลือกแบบวงกลมนะครับ มันก็จะระบายแบบวงกลม นะครับ สามารถที่จะ ทำให้มันขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ โดยการกดที่แป้นพิมพ์นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ถ้าต้องการหัวใหญ่ก็ คลิกตรงคีย์บอร์ดนะครับ กดตรงคีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนไปทางด้านขวา อันนี้ผมยังเลือกเป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมให้ดู ต่อมานะครับ การดันพื้นผิวนะครับ มันก็จะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเรากดในวัตถุนะครับ ที่เป็นหัวแปรงแบบสี่เหลี่ยม เวลาเรากดคลิกซ้าย มันจะดันวัตถุขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ นะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการปรับพื้นผิวนะครับ คลิกซ้ายคือดันวัตถุขึ้นนะครับ คลิกขวาก็คือดันลงนะครับ เมนูแต่ละอันนะครับที่เราใช้ก็คือมันจะมีการปรับไม่เหมือนกัน อันนี้คือบล็อกในเรื่องของการเพิ่มนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับน้ำนะครับเข้ามานะครับ คลิกซ้ายก็คือจะเพิ่มน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็เลือกบล็อกนะครับว่าเราจะใช้บล็อกไหน ทีนี้ ผมจะเขียนโปรแกรมเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเขียนนะครับ เราต้องมาเลือกตัวkoduข้างล่างก่อนให้เป็นลักษณะกรอบสีเหลืองครอบนะครับ แล้วซูมเข้าไป เวลาเราเมาส์วางนะครับ มันจะมีลักษณะสีทองเกิดขึ้น นะครับ เหมือนกับการที่เราว่าเราจะเลือกตัวละครนี้นะครับ ในการเขียนโปรแกรม นะครับ มันจะมีสีทองแบบนี้นะครับ เราคลิกขวานะครับ เลือกโปรแกรม โค้ดนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ ก็คือเวลาเราเขียนคำสั่งเรากดบวกครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนชีตไปชีต อื่นๆได้นะครับ เวลาเราเขียนคำสั่งเยอะนะครับ กดบวกนะครับ ซึ่งค่าคำสั่งก็จะมีพื้นฐานประมาณนี้ ถ้ามีจอยสติ๊กเราสามารถเสียบเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าได้นะครับ ที่เป็นจอยแบบ USB ผมเคยลองนะครับ ต่อมาก็คือเรากดคีย์บอร์ดนะครับคำสั่งมันจะมี WASD ที่เป็นพื้นฐานนะครับ ก็คือเคลื่อนที่นะครับ หรือเราใช้ลูกศรก็ได้ ต่อมาเราใช้คำสั่ง move นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่คำสั่งก็คือหมายความว่าเราเลือกคีย์บอร์ดและกดปุ่มนี้จะทำการเคลื่อนที่ โดยที่เราจะกำหนดความเร็วได้นะครับ ในkoduนี้ผมกำหนดได้แค่สูงสุดใน1บรรทัดจะอยู่ที่ 3 ความเร็วนะครับ ทีนี้มาทดลองกด play นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับวิดีโอตอนที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ลองเอาไปเขียนนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาเขียนโค้ดนะครับ โดยแบบมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ
You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.